ครับทักทายสบายดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองดาวเลาไต่คือเก่าครับตอนนี้ดาวเลาไต่กำลังจิไปเห็ดการุณ์หน่อยเนาะเดี๋ยวว่าอาหารเทียงโฆษณาการนะครับแบบสไตล์โมเดิร์นนะครับไปครับจวดนี่ครับกำลังทำงานฮะสานกระแตเนาะกำลังสานเนาะนี่เบิังกำลังทำการแอมคือเก่านะครับกำลังทำการสานฝากระแต่เลยกันแอมเนาะแน่พง ถือว่าเรียบร้อยแ้่กับี่ปูนะครับกำลังปรึกษาเนาะว้าวมืนน้มนีบรรยากาศดีหลายครับเบ่งเอาทุกคนท่ามี้ก็เซ็นกันเนาะสองเท่าเพิ่นกำลังทำบา้ายผู <laughs> ้ยืนเบ่งกัน ยอกระตุกหน่อยนะครับนะครับกำลังยกง่ายคือเก่านะครับหนะเพิ่งกำลังครับกำลังเอาเปลือกใหม่ออก นำลังทำการขุดดินปรับหน้าดินนะครับกระตอกนะครับไตายโมดเดินนะครับสำเร็จเป็นทีเหียมหอยนะครับนี่ครับประตูมันจะมีสองเบืองเนาะประตูออกนะครับประตูเขานะครับ สบายดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองดาวบรลไตัคึเอเก่าครับตอนนี้ดาวบรลไตกํกำลังจะไปเห็ดกระตูบหน่อยเนาะเรียกว่า <Wow. S 1> อาหารเทียงโฆษณาการนครับแบบสไตล์โมเดิร์นนะครับไปครับจวดนี่ครับกําลังทํางานนะฮะซานกระแตะเนะาะซานฝากระแตะครับผมนี่สร้างกระตูบหน่อยเนาะนี่ครับ มื่อนี้ออกให้งานรวมนะครับนี่ออกให้งานเป็นขบวนฟืดๆเนาะประมาณนี้กำลังซานฟากระแตนะครับอยู่สนบทขึ้กานะครับนี่ครับอันนี้จะเป็นไม้ไผนะ่เนาะกระจานกระแตนะครับนี่ขนาดเพิ่นกำลัง ซานเนาะซานฟาคาเตะนะครับกำลังทำการซานฟาคาเตะนะครับ นี่ครับโอ้ยสมัคคีกันขนาดนะครับนี่บังให้น้อนเป็น คนอบากแจกบันไดเนาะมันเหลื่อมนะครับนี่ครับตูบหน่อยเนาะบัตรสันเวชเตือนนะครับกำลังทำการแอมคือเก่านะครับ ซานฟากระแต่แล้วก็แอมเนาะในี่งทว่าเรียบร้อยแล้วก็เทปูดนะครับี่ประมาณนี้เนาะนักแี่ครับกำลังทำการซานฟากระแต่ขึ้นเก่านะครับ เือว่าสมัคคีกันได้ดีนะครับ นมานันะตงานหน้าพี่โยกบินและโจนังโจมเพิ่มนี่ครับกำลังนะปรึกษาเนาะว้าวปรึกษาแผนที่จะเหตุเหื่อนนะครับเรียกว่ากระตูบหน่อยเนาะ ขนาดฝืนกำลังเอาสังกะสีวัดนะทุกคนวัดความยาวมันเนาะนี่ กำลังพักผ่อนครับพักผ่อย้อนอารมณ์จากข่าวนึองมุสันว้าวในทั้งทีมงานผู้หญิงเนาะจได้ไให้กัคุให้ยอมด้วยแมุ่จะันนี้า้่นจะตนด้ยนะอตายต้อ่านดงมาด้าก ครับกระตูบหน่อยเนาะโอ้เห็ดมาลายคังเลยบุทันสำเร็จเถื่อนะครับอือหอนาเพิ่น ซ่านไก่จะสำเร็จในนนทุกคนนี่เบิ่งเอาม้วนขนาดพี่น้อง่าา ที่เป็นมาที่เดินมาที่มอหงเนี่ยมาต่อกันอันนี้ดูนี่เหรากเอาอัน นาเพ่นกำลังยกมือนะครับยกโปสุดยอดขนาเนาะนี่ใกลยจะสำเร็จแต่คนวว้าว กวาสมัครีกันได้ดีนะครับนี่กายจะสำเร็จแล้วเนะนาะยังอีกประมาณ10นาทีก็แล้วแนละ้วเนาะนี่บแบงเอาทุกคนทางนี้ก็เส้นกันเนาะส้อมเท่าเพิ่นกำลังสาแผ่นะทุกคนเนี่ยจิ้มจุ

นี่ครับสั้นแบบง่ายๆเนาะนี่สบายจอกโตล้วนรหนองื่อพวกเมื่อานแม่แม่จับลังตีแม่มาบ่จากนายโกันเรีย้อดิเดบ้านเลยสียวนโอ้จะวันเอตายูเอตายดเอตายเอาาออา

สวัสดีほなสวัสดีเมื่อยบ่มันรู้สึกน้อได้ครับ <laughs> ใส่ซูเว้นไหมหอน่มันอาบนกำลังทำการคุดดินมาเอ่ะอยากเามาเลยจ้เสรานฟ้ากระแตขคือเก่านะครับทุกคนในบททันแหลวเธอนี่ คุยืนบังกัยืนนะทุกคนนี่ครับประสานกระสานเนาะโอ้สมัคคีกันทุกคน,น สวัสดีคือเก่าครับเน่กำลังฝึกษาแผนเนาะเอาประตูเบื้องไหนเนาะเห็นประตูมันเนะประตูเขาออกนะครับเน่ครับประมาณนี้เนาะ กำลังศึษาแพานี่คือควันนะครับควันบรรหนาประมาณนี้เนาะตันตันไป นี่ครับกำลังซีแอมเนาะแอมฟ้ามันครับเนี่ยฟากระแตะอย่างดีนะครับโอ้ฮะเครื่องปลาของดงเนาะมาเห็ดกระตุกครับนี่ประมาณนี้นะครับ จุกรูนี่ครับโอ้ถือว่าสูงยาวใหญ่ได้ดีเนาะทุกคนว้าวนี่ครับกำลังแอมแอมฟ้านะครับแอมฟ้าด้วยฟ้ากะเตะนะครับนี่คักกะเตะบานเฮาประมาณนี้เนาะคักลายพี่นาอ้พอดีครับ

กำลังทำการแอมฟ่านะครับนี่สามีได้ด pues ี ครับกำลังย่อแล้วกำลังย่อเศเนานะส่วนเขาเปเจ้าจกินมกฟดนะครับมะฟดนกำลังย่อย่อย่อกระตุกหน่อยนะครับย่อยเปลี่ยนเบื้องนเนาะกปนเบื้องเมื่อกี้นี่ตัง้ง่ถือเปืืองมนคนก็เลยเปลี่ยนเป็นเบือๆๆเเบ้องเนาะน,งงนะครับกำลังย่งมือย่อแล้วครับ ยก <limbs S 1> ครับเกือบสมักโอ้ยสมสมสมนะครับนี่ครับกำลังยกใหญ่ขึเก่านะครับโอ้โหจึ๊กจำจึ๊กนะครับพี่น้อง กำลังทำการมูลเ้านะครับเพื่อบให้ปวกกินเซาเนาะเน้พปวกมันดื้อลายมากินเซาเนาะกินใหม่นะครับนาเจี๊ยบใครติดตัว ไ้จะสำเร็จแล้วเนาะใองพะได้ซองฟ้านะครับออนอละคหนาเนาะละใาพาย่ชอหจะใหดน้าให้ลาออนนะมเดนดม่ดน็ตอนเพิ่นกำลังจับไม้ตอกนะครับทำการแอมแบบสบายเนาะงามๆนี่เพนเ็ดโอ้มื่อนี่เมื่อยลายเพิ่นวะเอ็นอุย ใช่ครับกำลังทำว้าวโอ้โอลมพัดแห้งขนาดที้นะครับกำลังออกเปลือกใหม่ออก กำลังแอมฟ้านะครับฟ้ามันเลยเทว่าใหญ่พอสากลนะครับนี่กำลังแอมเนาะอาจจะสำเร็จแล้วทุกคนน้อยประมาณสมองหนึ่งเนะาะจังสำเร็จเป็นที่มัอยนะครับนี่กำลังสามัคคีกันเห็ดเนาะช่วยเรือก,ก,ก,กันนะทุกคนช่วยเรืองช่วยเรือสังกันแต่กกันนะทุกคน ว่าชวยเรือสซึ่งกันและกัน,นทุกคนผู้เบาหน่อยน่ครับกำลังทำการขุดดินเนาะแล้วก็แอมฟ้าคือเก่านะครับ การคุดดินปรับนาดินนะครับแล้วก็แอมฟ้าคือเก่าท่านแล้วเทือเนาะโอ้ของแถม้มาเลยสมัครขี่กันได้ดีนะครับประมาณนี้เนาะ,ะกำลังแอมฟ้าคือเก่านะครับ Uhm. หมดทันแล้วเธอเนะนาะอย่างอีกประมาณสองสามส er. ิบโมงพลเนาะจังสำเร็จนะครับ กำลังทำการอนามัยเนาะอนามัยหน้ากระตูปหน่อยนะครับครับกมงกระมุงเนาะฟุตตอกกระตอกนะครับไปสิแล้วนะครับสไตล์โมเดิร์นเนาะโอ้ของแทนะครับ อเถอว่างามใสายได้นะทุกคนขากลลยสไตล์โมเดิร์นนะครับกับถถอว่าสำเร็จเป็นทีเฮมหอยนะครับนี่สไตล์โมเดิร์นนะครับนี่หน้าตาประมาณนี้เนาะโอ้ถือว่างามสาใส่ได้เนาะพี่น้องนี่นี่ครับ กัตถว่าสำเร็จเป็นทีหฮมหอยนะครับโอ้งามสายด้นะครับผมประตูมันจะมีสองเบื้องเนาะเบื้องนี้จะเป็นประตูออกนะครับและเบื้องเทางจะเป็นประตูเขาเนะเดี๋ยวจะรีวิวให้เบื้องทุกคนนี่ครับประมาณนี้เนาะนี่คือประตูเขานะครับ ขออนุญาตจบคลิปกันเ้อท่านผู้ชมคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะบ๊ายบาย